ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ เราก็อยู่ที่ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้เรามาดูผลฮานอยเนาะออกกันที่เรียบร้อยนะคะ ฮานอยออก พิเศษนะคะ265ข้างล่าง92เนาะ ขอเขียนตรงนี้นะคะ265ข้างล่าง92นะคะ นี่จะเป็นพิเศษนะคะ มาดูในชุดวิ่งนะคะ วิ่งพิเศษนะคะแอดให้7 8 9แอดเลือกที่7กับ9นะคะ เข้าในชุดสาย9เนาะ นะ เห็นไหมคะตัวสีส้ม เราวินในชุดนี้นะคะถูกในชุดวิ่งเนาะ วิ่งพิเศษนะคะ ในชุดคู่เนาะ แอดเลือก97ไม่ได้เลือกมี96 97นะคะ แอดติ๊กหางอยู่ที่97เนาะไม่ได้ติ๊กหางที่96นะคะ แต่ว่า แต้มสีไว้อยู่เนาะ เราก็มาเข้าในชุดนี้นะคะ96ล่างพิเศษนะคะ ถูกในชุดนี้กันไปเนาะชุดล่างนะคะ ของ ฮานอย พิเศษนะคะ มาดูฮานอยปกตินะคะ แอดเลือกที่3กับ4นะคะ ตัววิ่งนะคะ3กับ4มาทั้ง2ตัวนะคะเข้า3บนเอ้ยไม่ใช่นะคะเข้า4ล่างนะคะ3ไม่ถูกนะคะ เราเลือกในชุดที่4นะคะออกกันที่6 6 4ข้างล่าง01เนาะ ถูกในชุดนี้นะคะชุดวิน ในสูตรนะคะ แอดเลือกไว้ที่62นะคะไม่มี64ก็ขออภัยนะคะ ปกติเราไม่ถูกในชุดเนาะ เคลื่อนกันไปนะคะ มาดูใน VIP เนาะ แอดเลือก4กับ6นะคะ ไปออกกันที่213ข้างล่าง54นะคะ แอดเลือกที่เลข4เนาะ ไม่ได้เลือกที่5ไปเข้าในชุด5นะคะ และ6ก็ผิดไปนะคะ เราถูกกันในชุดวินที่54นะคะ ก็คือเข้าเลข4เนาะ ถูกในชุดวิ่ง4นะคะ และในคู่ชุด13แอดไม่มีนะคะ แอดมีแค่ที่53นะคะ ไปออก54เนาะ ก็ ชุดนี้เฉียดกันไปนะคะ เนาะหลุดกันไปเนาะ มาถูกกันแค่ในสีที่เราแต้มก็คือ96นะคะก็คือ พิเศษนะคะ เนาะ ก็ ขออภัยนะคะ มาเริ่มกันใหม่ในวันที่25เนาะ กับฮานอยนะคะ ในชุดเดียวนะคะ 12 ชุดคัดเหลือ7ชุดนะคะในวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำในชุดรวมกันก่อนนะคะ แอดขอเขียนชุดวิ่งกันก่อนนะคะ วิ่งปกติ VIP นะคะ ยังเห็นเนาะ นะคะ มา ดูตัวเลขที่เราจะคำนวณกันเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ มาเลยนะคะ12ชุดแรกนะคะ ชุดแรกตัวแรกที่เราจะคำนวณนะคะที่เราคำนวณได้นะคะก็จะมีอยู่ที่30 31 32และ33นะคะ มาชุดที่2นะคะ40 41 42และ43นะคะ ชุดที่5นะคะ 01 เอ้ย 50 51 52 และ 53 นะคะ อ่ะ ที่เรารู้ชุดนี้ ปกติ ติดศูนย์นะคะ <laughs> เนาะ อ่ะ 9 หาย 9 หาย 6 หายนะคะ ชุดนี้เนาะ 9 หาย 6 หายนะ มา เดี๋ยวเราจะดูในชุด 12 ชุดนะคะ ค่อยมาดูชุดเพิ่มนะคะ ชุดเพิ่ม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ อ่ะ นี่จะเป็น 12 ชุดแรกก่อนนะคะ ชุดรวม มาดูวิ่งกันนะคะ วันนี้เราจะวิ่งกันอยู่ที่ มัน หายไปนะคะ อ่ะเราจะวิ่งกันที่5 6 7นะคะ5 6 7ของพิเศษนะคะ อ่ะปกตินะคะจะมีอยู่ที่4 5 6นะคะ แต่แอดจะขอเลือกเป็นที่ ลืมไปเนาะ ขอเป็น0นะคะ นะคะ ส่วน VIP นะคะ3 4 5นะคะ อ่ะ นี่จะได้ในชุดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูในชุดเพิ่มกันนะคะแอดจะใช้ตัวสีแดงเขียนนะในชุดเพิ่ม คือชุด เพิ่มนี้แอดจะเพิ่มกันอยู่ที่ กี่ตัวไม่ทราบนะคะเดี๋ยว แอดก็จะเพิ่มกันไปนะคะ นี่จะเป็นในชุดแรกกันนะคะ อ่ะ ชุดรวมใหญ่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแต้มสีกันเพื่อเลือกนะคะ ชุดแรกนะคะแอดจะเพิ่มกันอยู่ที่97 63 12 02 06 นะคะ 85 และ 08 อ่ะ มองเห็นไหมคะเนี่ย อาจจะปรับนิดนึงเนาะ อ่ะนี่นะคะจะเป็นในชุดเพิ่ม และชุดที่แอดทำชุดรวมนะคะรวมใหญ่และชุดเพิ่มจะเพิ่มที่ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้เราเพิ่มกันเฉยๆนะคะยังไม่ได้คัดนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวคัดกันนะคะ วันนี้อาจจะใช้ตัวสีชมพูเนาะในการคัดสีนะคะ อ่ะ สีเหลืองนี่เราจะมาเพิ่มตรงชุดนี้นะคะ ชุดแรกที่อาจจะคัดนะคะจะเริ่มกันที่ 12 ตัวแรกก่อนเนาะ12 ตัวแรกนะคะแอดจะเพิ่มกันอยู่ที่ เป็นไปได้ไหมนะคะที่จะมากันอยู่ที่ 32 นะคะ 30 53จะมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะในชุดโซนนี้นะ อาจจะเลือกกันอยู่ที่ 97 63 85 06 นะคะ เดี๋ยวกี่ตัวละ 1 2 3 4 5 6 7 7 ชุดนะคะเหลืออีก1ตัว อาจจะขอเลือกที่ 50นะคะ อ่ะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะเพื่อนๆนี่จะเป็น ตัวที่1นะคะ ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7และตัวที่8อ่ะ แอดเขียนแค่7เองนะคะแอด <laughs> นะเพิ่มไปแค่1ตัวเนาะ แอดขอเพิ่มนะคะในชุด เพิ่มนะคะจะเป็นตัวเพิ่มนะ ในชุด50นะคะ เนาะ แอดเพิ่มในชุด50นะคะมันก็เลยกลายเป็น8ตัวนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะตัวนี้เป็นตัวที่8นะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ แอดก็ พยายามทำให้มันแม่นยำที่สุดนะคะที่เราจะแม่นยำได้เลยนะคะ อ่ะ ก็ เมื่อวานเข้าแต่ในชุดวิ่งเนาะเข้าแค่ชุดเดียวก็คือหน่อยเดียวก็คือ96นะคะ เราเลือกกันไว้ที่97ไปออก96วันนี้เราจะไม่ยอมพลาดนะคะ เราจะมา เอาให้มันปังๆกันนะคะในวันนี้ เนาะ อ่ะ ก็ จะลาคลิปนี้ไปนะคะ เดี๋ยวจะไปทำสูตรลาวอื่นกันต่อนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ที่สนับสนุนช่องนะคะหวยเด็ดหวยดังนะคะ ก็จะสามารถที่ท่านสนับสนุนช่องก็เพื่อช่องจะได้เดินต่อไปนะคะ เพราะว่าลำพังตัวแอดนะคะก็ลงทุนในการทำช่องนะคะก็เยอะนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่มาช่วยเหลือนะคะในการสนับสนุนช่องนะคะเพื่อให้ช่องได้เดินต่อไปนะคะ แอดก็มีแรงใจในการทำงานนะคะเพื่อ ให้เลขออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมเลขนะคะ แอดก็มีแรงใจขึ้นนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ค่ะ ก็ติดตามชมกันไปนานๆนะคะอยู่กันไปตลอดนะคะ อย่าเพิ่งหนีกับช่องนี้ไปไหนนะคะเพราะว่ามันก็จะมีการเข้าติดกันนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมและติดตามกันต่อไปนะคะ ค่ะก็จะลาคลิปนี้ไปนะคะไปชมกับ ช่องหวยลาวนะคะเดี๋ยวอาจจะคำนวณสูตรหวยลาวเพิ่มนะคะ ค่ะขอลาคลิปนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะ